อันนี้100
เออน้องพอดีพี่ไม่มีเศษตังค์ทอนเลยอะ เอางี้แล้วกัน
นี่มันอะไรอ่ะ
ก็น้องซื้อของพี่ไป95 บาทพี่ไม่มีตังค์ทอน พี่แค่ลูกอม5 เม็ดเม็ดละบาทก็ครบ100พอดี
แต่ฉันไม่อยากได้ลูกอมทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
โหน้อง มีน้ำใจหน่อยดิคนไทยปะเนี่ย
นี่มันอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอกแป้ง โอเคค่ะพี่สรุปก็คือเพื่อนหนูซื้อขนม95บาทแต่พี่ไม่มีเงินทอนก็เลยเอาลูกอมมาให้แทนเพื่อจะได้ครบ100ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
จริงๆก็แฟร์ดีนะงั้นตกลงตามนี้แล้วกันค่ะพี่ ดีสิแป้งเราจะได้มีลูกอมไว้กินแก้ง่วง
ต้องอย่างนี้ดิน้อง หัดมองเพื่อนไว้มั่งนะทั้งสวยมีน้ำใจ ทีหลังอะมาร้านพี่อะเดี๋ยวพี่แถมขนมให้กินฟรีแล้วกัน
ค่ะไปกันเถอะแป้ง
เดินดีๆนะน้อง พวกโง่เอ้ย พอดีว่าวันนี้พี่ก็ไม่มีเศษตังค์อยู่แล้วอะ
ทำแบบนี้อีกละ
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกแป้ง พี่คะวันนี้หนูขอรสสตรอเบอรี่นะ
ได้ดิไม่มีปัญหา วันนี้พี่แถมให้2 เม็ดเลย
โหพี่นี่ใจดีเนาะหนูได้กำไรตั้ง2 บาทเนี่ย
เออเอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะไปกันเถอะแป้ง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
นี่พอใจแกบ้าไปแล้วเหรอแกก็รู้ว่าไอ้อ้วนนั่นมันหัวหมอจะตายยังปล่อยให้มันทำแบบนั้นอีก
โหแกก็คิดมากจริงๆมันก็แค่การเปลี่ยนเศษเหรียญให้กลายเป็นลูกอมเท่านั้นเองเงินเราไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย
ยิ่งคิดยิ่งหงุดหงิด
เอาน่าช่างมันเถอะ
อุ้ย เหมือนเดิมเลยน้องพี่ไม่มีเศษอะ
อ๋อค่ะ
ไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากันค่ะ
ขอบคุณมากนะ โหน้อง ทำไมวันนี้ซื้อของเยอะจังอะ
อ๋อพอดีวันนี้ที่บริษัทจะมีปาร์ตี้นิดหน่อยอะค่ะก็เลยซื้อเยอะ
เออไอเราก็คนกันเองซื้อเยอะๆเลยเดี๋ยวพี่แถมให้ ทั้งหมดก็687 บาทอะน้อง แต่ว่าวันนี้พี่ลดให้ เหลือ680พอ เผื่อพี่ไม่มีเศษอะ
งั้นเดี๋ยวหนูซื้อลูกอมเพิ่มอีกสัก10 บาทแล้วกัน
<laughs> ก็วันนี้ลูกอมพี่หมดไง พี่ก็เลยลดราคาเป็นพิเศษให้
อ๋อ งั้นเหรอ อ้าว สงสัยลืมกระเป๋าตังค์ไว้บนออฟฟิศอะแป้งแกมีเงินสดปะ
ไม่มีอ่ะ ก็แกบอกว่าจะเลี้ยงฉัน ฉันก็เลยพกมา
พี่เคยบอกใช่ไหมคะว่า เงินกับขนมก็เหมือนกัน งั้นวันนี้หนูจ่ายด้วยอันนี้แทนแล้วกัน